ถ้าเอามือไปห้องมือขาดเลยเพิ่นว่า มื้อนี้ยายแจ๋วสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เครื่องซักผ้าค่ะพี่น้องเครื่องซักผ้าโบราณของคนกรีกเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับยายแจ๋วคนเก่าอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ยายแจ๋วสิพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องเพิ่นเอาผ้าห่มผืนใหญ่ๆมาซักเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันเลยค่ะ ตอนแรกยายแจ๋วว่าเป็นเครื่องซักผ้ามันบ่เป็นเครื่องเด้อจ้ะ เป็นแค่เป็นหม่องซักผ้า แบบเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาสำหรับซักผ้าผืนใหญ่ๆน่ะพี่น้อง ซักผ้าห่มซักผ้าหยังแนวเฮาซักเครื่องบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเอาว่ากันซักนี่ เพิ่นสิมาซักช่วงหน้าร้อนเด้อค่ะเด้อที่มีน้ำหลายๆช่วงนี้หน้าหนาวน้ำบ่ทันหลายเนาะ ก็สิประมาณเดือน มิถุนากรกฎายังสิเริ่มใช้ได้ค่ะ เพิ่นก็สิเปิดน้ำหม้องนี้ค่ะหัวฉีดอย่างแรงเลยเพิ่นว่า ทำความสะอาดอย่างดีเลย เปิดออกมาน้ำสิไหลอย่างแรงแบบ ถ้าเอามือไปห้องมือขาดเลยเพิ่นว่า ยายแจ๋วก็บ่ทันเคยเห็นเพิ่นใช้งานเนาะค่ะเพราะว่ายายแจ๋วก็มาอยู่แต่ช่วงหน้าหน้าหนาวหน้าร้อนยายแจ๋วก็ไปอยู่บนเกาะพู้น สามียายแจ๋วบอกเพิ่นเพิ่นใช้งานอยู่เด้พี่น้องตอนนี้ก็ยังใช้งานอยู่ สามียายแจ๋วว่าต้องใช้งานเวลาหน้าร้อนที่มีน้ำหลายๆว่าซั่น ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีคนมาใช้เนาะค่ะเนาะ หน้าร้อนเพิ่นก็สิพากันมาทำความสะอาดแล้วก็เอาผ้าห่มเอาผ้าผืนใหญ่ๆมาซักหม้องนี้ พอเพิ่นซักซักสะอาดแล้ว เพิ่นก็สิเอามาตากหม้องนี้พี่น้องราวตากผ้าเป็นเหล็กนี่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายแจ๋วกับพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องเพิ่นซักผ้าห่มผืนใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ หม่องซักผ้าห่มผืนใหญ่ๆสำหรับ ของ ชาวบ้านบนเขา ประเทศกรีกเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายแจ๋วก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ